ทำงานไปทำงานมาเครียดมากก็เอาหมวกมาใส่ค่ะ
นี่ฉันอยู่กลางแดดเปล่า และใส่ยฝน
ผมไม่รู้จักคนนี้ ใครไม่รู้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลนะคะ คลิปนี้โบบาจะมาทำ room tour condo ที่โบบาอยู่นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ก็มาดูกันว่าเรียวๆมันเป็นยังไงนะคะ ก็อาจจะรกหน่อยนะ เดี๋ยวว่ากัน นี่เปิดประตูเข้ามา อันนี้ก็เปิดเข้ามา อันนี้ผ้าเตรียมเอาไว้ไปซักนะคะ อันนี้ ไม่ได้ติดถาวรนะ พอดีว่ากำลังอยู่ในช่วงแบบ จะจัดห้องอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไม่รู้จะเอาไว้ไหนก็เอาไว้นี่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ถอดรองเท้าเอาไว้นี่ค่ะ นี่คือ พอเข้ามาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ก็ตู้เสื้อผ้า ว้าว ตรงนี้เป็นห้องน้ำค่ะ พอเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะมีทีวีนะ แล้วก็ไอ้เจ้าแขวนแบบอเนกประสงค์นะ คะซึ่งหลังที่แขวนก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าเป็นกล่องรองเท้านั่นเอง
ถึงจะสนุกนะนะจ๊ะบอกมาสิจ๊ะฉันจะต้องทำยังไงจ๊ะถึงจะสนุก
ของหูของเยอะอะตรงนี้ของเยอะมาก เป็นเป็นคนของเยอะมากจริง
โบก็จะบอกว่าโบก็จะบอกว่าห้องเรามีทีวีและก็มีชั้นวางของเยอะ
ห้องเราก็มีทีวีเย่ห้องเราก็มีทีวี มองดูอีกทีมีที่วางของเย่ มีที่วางของฉันวางของนะ ก็ยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่แต่ก็ก็โอเค ก็รู้สึกว่ายังโอเค ตรงนี้คือฉันวางของโย่โย่ ฉันวางของโย่โย่ เหนื่อย แอลกอฮอล์ตัวนี้เอาไว้เติม เออ ใช่แล้ว ส่วนชั้นนี้ได้มาจาก ikea ราคาไม่ถึงพัน ประมาณ ห้าหกร้อยประมาณนั้น ไม่เกินเจ็ดร้อยไม่ห้าร้อยเก้าสิบก็หกร้อยเก้าสิบอันนี้จำ exactly ไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนกล่องจัดระเบียบนะคะ ก็มีไซส์อย่างต่างๆเลย โบบาก็เอาไซส์เล็กมากับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กราคาประมาณสิบเก้าบาทต่อกล่อง ไซส์ใหญ่ประมาณสามสิบห้าบาทต่อกล่อง ค่าส่งต่างหากแพงตรงค่าส่งนี่แหละ แต่ว่ามันก็โอเคราคาจับต้องได้ แล้วมันก็แบบถูกๆ สวยๆ น่ารักมาก นี่ค่ะเป็นมุมทำงานของคุณผู้ชาย คุณผู้ชายคะขอเสียงเลยค่ะ
เสียง
ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตัดต่อคลิปครับ
กำลังตัดต่อคลิปอยู่นะคะ มีเยอะมากคือโต๊ะรกมากค่ะตรงนี้ โดนด่าไปหลายรอบมากค่ะ
ก็มี เก้าอี้ทำงาน มีโต๊ะ มีโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีชั้นวางของนะคะ ทำงานไปทำงานมาเครียดมากก็เอาหมวกมาใส่ค่ะ
นี่ฉันอยู่กลางแดดเปล่าทะเลทรายยอดฝน
ผมไม่รู้จักคนนี้ ใครไม่รู้
นี่มีจอตั้งๆด้วยนะโคตรเก๋อะ
ดีมาก ของใช้งานของใช้งาน
ดีมาก อันนี้เอาไว้สแครปแผ่นใช่ปะ
ไม่ใช่เลย
ต้องใส่อย่างนี้
กำลังทำงานอยู่
ป้าเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันดีกว่า จริงๆแล้วห้องเนี้ยนะคะเป็นห้องสตูดิโอนะคะขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะแต่โบบาก็ทำเป็นที่กั้นตรงนี้เพื่อที่จะกั้นระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่าว่า ห้องนี้มีอะไรบ้างและก็จะรกไม่น้อยกว่าห้องเมื่อกี้ค่ะ ค่ะพอเข้ามานะคะมันก็จะแบบเอาเตียงขึ้นอย่างนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเราเป็น Japanese style นะคะจริงๆไม่ใช่เพราะพื้นที่เราน้อยค่ะ พอเอาที่นอนขึ้นเสร็จปุ๊บก็พับพวกหมอนผ้าห่มอะไรไว้ข้างๆนะคะข้างล่าง และพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบย้ายโต๊ะทำงานของเราเข้ามาในห้องนี้ในกรณีที่แบบมีประชุมพร้อมกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันตีกันไม่ได้มันก็จะได้แยกกันอยู่คนละห้องได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ชั้นอีกเหมือนกัน ชั้นเยอะไปหมดเลยอะจริงๆอยากได้ชั้นอีกสักสองสามชั้นเลยอะ ต้องบอกว่าเสื้อผ้าบัวเยอะมากของเยอะมากจริงๆนะคะตรงนี้ ก็จะเอาไว้ใส่ของแต่บอกก่อนว่าจริงๆยังไม่ final นะก็คือแบบ ยังเก็บไม่เสร็จอะ แต่ต้องทำคลิปแล้วเพราะว่าสัญญากับเพื่อนๆในคลิปของ room tour พี่ฟิล์มอะค่ะว่าถ้าครบ หนึ่งพัน ไลค์จะทำ room tour ห้องโบบาจนป่านนี้เพิ่งได้ทำ คือ ตอนแรกกะว่าเอ้ยเอาไว้จัดทีเดียวเสร็จแล้วค่อยลงเลยไหมแต่ว่าก็กลัวโดนด่านะคะซึ่งตอนนี้ก็คงโดนด่ามาเยอะแล้ว <laughs> ก็เลยเอ้ยทำก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวพอจัดเสร็จเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นชั้นเห็นไหม ชั้นวางของซึ่งมันยังเละเทะอยู่นะคะ เนี่ยแหละค่ะคือเรียวก็คือจะมีใส่หนังสือนะคะใส่เครื่องประดับอะไรต่างๆนะคะมีเกม crossword ด้วยเห็นไหม อ่า แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งมีกระจกด้วย อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าม่าน วิวสระว่ายน้ำอ่ะอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นหน้าต่างที่เปิดได้ แต่ก็ไม่เปิดดีกว่า เพราะว่าเปิดแอร์อยู่ อันนี้เป็นกระจก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี What the fuck? ส่วนอันนี้เป็นกองผ้า ซึ่งเยอะมากเลยต้องปิดไว้ อายปิดไว้ คือโบบาจะมีพวกผ้าแบบนี้เยอะมากค่ะใช้ไว้แบบถ่ายงานใช้เป็นทำฉากทำ background อะไรพวกเนี้ย หรือแบบเอามาวางสวยๆเปิดไฟอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีไฟ ไฟดาวอะ ไฟกระพริบอย่างเงี้ย เออก็จะน่ารักเก๋ๆยูเรกาเอาไว้ถ่ายรูป อันนี้ไงที่บอกว่าถ้าเอาที่นอนขึ้นแล้วเนี่ยก็จะพับพวกหมอนข้างหมอนผ้าห่ม ไว้ข้างล่างนะคะเพื่อที่จะสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ก็คือเราสามารถเปลี่ยน location ในการทำงานได้นั่นเองค่ะก็สามารถที่จะย้ายโต๊ะทำงานของโบบาเนี่ยมาอยู่ในห้องนอนได้นะคะซึ่งก็จะเอาวางไว้ตรงนี้ได้ข้างหน้านี้เลยข้างหน้าทุกคนเลยตรงนี้หรือมุมที่กระจกอยู่เมื่อครู่นี้ก็ได้นะคะแล้วให้ background เนี่ย เป็นผ้าม่านก็ได้หรือว่าไหนที่ไม่ร้อนมากก็เปิดผ้าม่านออกก็จะได้อีกมุมหนึ่งก็จะเก๋อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเครื่องกรองอากาศส่วนอันนี้ เป็นกระเป๋าเดินทางซึ่งกระเป๋าเดินทางอ่ะ ไม่ว่าจะไปหนึ่งวันค้างคืนหนึ่งวันหรือค้างคืนห้า ห้าวันสี่คืนก็จะเป็นกระเป๋าใบนี้เพราะอะไรเพราะมีใบเดียวแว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 ว ข้างในเนี่ยก็จะอัดแน่นไปด้วยกระเป๋าอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าอะไรใครรู้ก็พิมพ์มานะจ๊ะหรือถ้าใครอยากให้ เปิดกระเป๋าโชว์พิมพ์มาบอกนะเออเกินห้าเมนต์บอกพี่โบบาเปิดกระเป๋าโชว์หน่อยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกคลิปนึงเลยนะนะนะ ตอนนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะหรือว่าจะเป็นโต๊ะทำกับข้าวก็ได้ส่วนนี้เห็นไหมตัวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บพวกเครื่องครัวค่ะพวกจานชามช้อน หม้อหุงข้าวกระทงกระทะอะไรพวกเนี้ย มันก็ไม่ค่อยสวยหรอกนะจริงๆมันต้องแบบมิดชิดใช่ไหมแต่คือ มันทำได้ดีที่สุดเท่านี้เออ ส่วนข้างใต้นี้ก็จะเป็นพวกวางของอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องเคลียร์ของบางส่วนแต่ยังไม่ได้เคลียร์เท่านั้นเองอันนี้เป็นกล่องของเครื่องกรองอากาศใช่ป่ะ จริงๆแล้วข้างในคือเสื้อผ้า ตรงนี้ข้างหลัง เป็นชั้นวางรองเท้าค่ะและนี่ก็เป็นห้องครัวนะคะ ก็จะมีตู้เย็น โหสกปรกมาก ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดไม่ได้เคลียร์ตู้เย็นเลย ตู้เย็นข้างบนก็วางของนะคะ แล้วก็มีที่ล้างจานตรงนี้ ล้าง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 จานล้างจานตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มาเช็ดมือตรงนี้ แล้วค่อยเข้าห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ มันคือห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นสภาพเรียวๆเลยเนาะคือกระจกอะไรพวกนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะคะส่วนของก็คือ เอาพวกกระบะของ ikea เนี่ยมาใส่แต่ว่ายังไม่ได้เรียงไม่ได้จัดอะไรดีๆอ่ะคือแบบรอขยันอยู่ <laughs> ขี้เกียจ คือเราอ่ะชอบในส่วนของกระจกในห้องน้ำมากๆเพราะว่ามันยาวเว้ยมันยาวมันแบบมันกว้างมากอ่ะเออมัน คือพูดง่ายๆได้ทำคลิปรีวิวอะไรคือแบบเฮ้ยมันเก๋มันสวยอะไรอย่างนี้แต่ต้องเช็ดกระจกก่อนนะจ๊ะ อันนี้ขุ่นถึงขุ่นมากถึงขุ่นมากถึงมากที่สุดอันนี้ก็เป็นส่วนอาบน้ำ
มันก็จะเป็นอาบน้ำจิ้ว
อันนี้ก็จะเป็นชั้น เป็นชั้นใส่ของได้มาจาก ikea เหมือนกัน อ่าอันนี้ก็ ikea ikea แทบแทบทั้งนั้นเลยก็หวังว่า room tour วันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นสภาพ real ๆกันไปแล้วว่าห้องโบบารกขนาดไหนนะคะและถ้าสมมติโบบาได้ชั้นมากขึ้นหรือว่าเก็บของเป็นระเบียบขึ้นอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะ การจัดห้องมันเป็นอะไรที่สุนทรีสนุกแล้วเวลาห้องเราแบบเป็นระเบียบหรือมันสะอาดหรืออะไรเงี้ย เฮ้ย happy อะ สำหรับคลิปนี้โบบา happy มากเลยนะที่ อวดความรก <laughs> แต่ว่าก็แอบเป็นระเบียบเอ๊ะงงอะดิ <laughs> อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้โบบาด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาบอกอีกนะ จุ๊บ